ทำอะไรครับนั่น
มาทำขยะกู้ครับ
ไข่ก็เม็ดอ่อนเนาะ
ขยะกู้เม็ดเล็กเม็ดอ่อน ใส่น้ำอ้อยด้วยครับ
โอ้น่ากินมาก ของกินพื้นบ้านนะเนี่ย
ของกินพื้นบ้านโบราณครับ
โอ้เก่ง
เดือนสามครับ เดือนสามมน
อือหือน่ากิน น่ากินมากเลย ทำเองเหรอ
ได้ครับทำเองทำง่ายมากเลยครับ
นึ่งข้าวแล้วก็
ใส่ถั่วดิน มาใส่น้ำอ้อยต้มนะครับ
น่ากินสุดๆ
เม็ดเล็กเม็ดอ่อน
เนี่ย